ค่ะ กลยุทธ์การกำหนดเป้าหมายการผลิตหรือการบริการนะคะ เป็นการนำข้อมูลที่ได้จากการสำรวจความต้องการของผู้บริโภคมาประเมินผลค่ะ แล้วกำหนดเป้าหมายการผลิตสินค้าหรือบริการ ให้ตรงกับความต้องการของกลุ่มลูกค้าค่ะ และตัดสินใจดำเนินการผลิต เพื่อให้ได้สินค้าหรือบริการที่มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ และช่วยลดต้นทุนในการผลิตหรือการบริการค่ะ การสำรวจความต้องการของผู้บริโภคนะคะ 1. ข้อมูลด้านวัฒนธรรม ได้แก่ วัฒนธรรม ต้องมุ่งเน้นการกระตุ้นหรือการจูงใจให้ผู้บริโภคเห็นว่าสินค้าชนิดนี้ เป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตค่ะ เชื้อชาติศาสนานะคะ ผู้บริโภคที่นับถือศาสนาอิสลามจะรับประทานได้เพียงแค่ไก่ปลาและอาหารทะเลค่ะ ซึ่งต้องมีกฎหมายฮาลาล ซึ่งต้องมีเครื่องหมายฮาลาลค่ะ ชนชั้นทางสังคมนะคะ ผู้บริโภคที่มีการศึกษาจะเลือกซื้อสินค้าโดยให้ความสำคัญกับคุณภาพเป็นหลักค่ะ 2. ข้อมูลด้านสังคมนะคะ กลุ่มอ้างอิงค่ะ คนเราจะเลือกซื้อของขึ้นอยู่กับผู้ที่มีอิทธิพล ดารา เพื่อน นักร้อง นักแสดงค่ะ 2. ครอบครัวนะคะ ซึ่งผู้ประกอบการจะต้องรู้และเข้าใจว่าแต่ละครอบครัวมีความต้องการและจุดมุ่งหมายในการซื้ออย่างไรค่ะ
ค่ะ ข้อ 3 นะคะ ข้อมูลด้านบุคคล 1. อายุ ผู้บริโภคควรเลือกซื้อสินค้าที่เหมาะสมกับอายุตัวเองค่ะ 2 นะคะ อาชีพ ทุกอาชีพมีความจำเป็นและความต้องการสินค้าหรือบริการที่เหมาะสมกับอาชีพของตนเองค่ะ 3. สภาพทางเศรษฐกิจ โอกาสที่ผู้บริโภคจะซื้อสินค้าหรือการบริการใด ๆ นั้นขึ้นอยู่กับรายได้เงินออม หรือการกู้ยืมค่ะ 4. รูปแบบการดำเนินชีวิตนะคะ การเลือกซื้อสินค้าหรือบริการของผู้บริโภคแต่ละคน เป็นไปตามรูปแบบการใช้ชีวิตค่ะ 5. บุคลิกลักษณะ หมายถึง อุปนิสัยใจคอและเจตนาของแต่ละบุคคลค่ะ ข้อ 4 ใหญ่นะคะ ข้อมูลด้านจิตวิทยาค่ะ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมการซื้อของผู้บริโภคและได้รับอิทธิพลมาจากปัจจัยหลาย ๆ อย่างค่ะ ข้อ 1 นะคะ ความต้องการและแรงจูงใจ เป็นสาเหตุเบื้องต้นในการตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการค่ะ ข้อ 2 นะคะ การรับรู้ ระดับการรับรู้ของผู้บริโภคแต่ละคนมีความเร็วช้าแตกต่างกัน 3 นะคะ การเรียนรู้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้บริโภค เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมค่ะ 4 นะคะ ความเชื่อและทัศนคติค่ะหมายถึงความรู้สึก ผู้บริโภคที่มีต่อสินค้านั้นนะคะ
การกำหนดปริมาณการผลิตหรือการบริการนะคะกำลังการผลิตหมายถึงอัตราสูงสุดของผลผลิตที่ระบบการผลิตของหน่วยผลิตหรือหน่วยธุรกิจสามารถผลิตออกมาได้นะคะ ความสำคัญของการกำหนดปริมาณการผลิตหรือการบริการนะคะ 1ค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการผลิตสินค้าหรือบริการที่สนองความต้องการของผู้บริโภคค่ะ 2. เพื่อให้สามารถผลิตสินค้าหรือการบริการได้อย่างเหมาะสมค่ะ 3. เพื่อให้สามารถขยายการผลิตเป็นระยะระยะเพื่อสนองการต้องการเพิ่มของตลาดได้ค่ะ วิธีการกำหนดปริมาณการผลิตหรือการบริการมีดังนี้นะคะ 1. ความต้องการของผู้บริโภคค่ะ มีวิธีการกำหนดกำลังการผลิตดังนี้ค่ะ 1. การกำหนดให้สนองความต้องการระดับสูงสุดค่ะ 2. การกำหนดในระดับความต้องการเฉลี่ยค่ะ 3. การกำหนดให้สนองความต้องการต่ำค่ะ 2นะคะ เงินทุนของหน่วยผลิตค่ะ 3. นโยบายของหน่วยผลิตค่ะ
อย่าเย็บเดี๋ยวก็จะพูดการที่ทาง SOR คืออะไร
อ่ะแล้วตัดแล้วตัดแล้วตัด
ค่ะต่อมานะคะ การกำหนดทิศทางทางการตลาด การกำหนดทิศทางทางการตลาดเนี่ยเป็นการกำหนดไม่ว่าจะเป็นพวกขอบเขตแนวปฏิบัติหรือว่าเงื่อนไขต่างๆ ในการที่จะทำให้กิจการของเราได้รับผลประโยชน์ภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ โดยที่การกำหนดเนี่ยจะต้องครอบคลุมประเด็นของการตอบสนองความต้องการของตลาดอีกด้วย การที่เราจะสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะ จะต้องใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ต้องถูกกฎหมายด้วย แล้วก็มีเทคนิคในการจัดการที่ดีนะคะ ต่อมาจะพูดถึงหน้าที่ทางการตลาด หน้าที่ทางการตลาดเนี่ยหมายถึงอะไร มันคือกิจกรรมทางธุรกิจที่เกี่ยวกับการ ไม่ว่าจะเป็นจัดการหรือว่าเคลื่อนที่ย้ายสินค้าหรือบริการ ต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคนั่นเองนะคะ โดยการตลาดมีหน้าที่สำคัญ 8 อย่างด้วยกันเอง คืออะไรบ้างเราจะมาฟังกันนะคะ 1. การจัดการเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ มันคือการดำเนินการเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงกรรมสิทธิ์ในสินค้าหรือว่าการบริการนั้นๆ เพื่อให้มันตรงแบบเกิดความพึงพอใจ แล้วก็ตรงกับความต้องการของลูกค้ามากที่สุด อย่างที่2นะคะ การกระจายสินค้า สินค้าที่ผลิตขึ้นเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องยังไงคะ จัดส่งไปถึงลูกค้าโดยอาศัยกิจกรรมการขนส่งอย่างรวดเร็ว ประหยัดแล้วก็เก็บรักษาสินค้าให้คงสภาพที่ดี เพื่อมีโอกาสเหมาะสมในการจำหน่ายให้แก่ลูกค้า แล้วก็จะได้แบบการ complain ที่ดีนะคะ ต่อมาการบริการเพื่อความสะดวก เป็นการให้บริการและอำนวยความสะดวกให้กับกิจกรรมด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นการเงิน การบริการเพื่อลดความเสี่ยงของกิจการ โดยมีประกันโดยการประกันนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นพวกประกันสินค้าประกันอุบัติเหตุต่างๆ มันคือการบริการเพื่อแบบความสะดวกถ้าเกิดว่าเสียหายอะไรเนี่ยเราก็จะสามารถจัดการซ่อมหรือว่าดูแลให้ลูกค้าต่อได้ 4 ค่ะการวิเคราะห์การตลาด ตรงนี้เป็นกระบวนการที่จะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะทำให้เราทราบข้อมูลด้าน กา ต้องการความต้องการของการตลาดนะคะ จะช่วยให้ ผู้บริหารกิจการทั้งหลายเนี่ย ทราบว่าเป้าหมายคืออะไร ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจอีกได้ด้วย เนื่องจากผู้ผลิตเนี่ยสามารถคาดคะเนได้แล้วว่าอะไรอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้จากการวิเคราะห์การตลาดได้นั่นเองนะคะ อย่างที่ 5 การสื่อสารข้อมูลทางการตลาดอะเมื่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดวิเคราะห์ไว้อย่างเรียบร้อยแล้ว ก็จะแจ้งผลสรุปแก่ฝ่ายผลิตเนาะเพื่อที่จะไปปรับปรุงสินค้าการบริการให้ตรงกับความต้องการของลูกค้านะคะ จากนั้นฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็จะไปโฆษณาต่อทำให้แบบลูกค้าเห็นสินค้าของพวกเรา อย่างที่ 6 ค่ะ การทำให้สินค้าหรือบริการมีความแตกต่างกันจากแบบเจ้าอื่นๆเป็นการปรับปรุงสินค้าและการบริการเพื่อให้ตอบสนองความต้องการ ไม่พอนะคะ จะต้องปรับพวกรูปลักษณ์สินค้า ราคาสินค้า แบบข้อมูลการบรรจุภัณฑ์นะคะทำให้มันดูแบบ unique แบบเฮ้ยลูกค้าเห็นแล้วอยากซื้อเวอร์ ค่ะต่อมาเนาะ7นะการตั้งราคาเป็นการพิจารณาจุดคุ้มทุนว่าการขายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยทางการตลาดมันมีประโยชน์ไหมมันสร้างความพอใจให้กับผู้ซื้อหรือว่าผู้ขายหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าต้นทุนสูงกว่ากำไรที่ได้รับเนี่ยเราจะต้องปรับปรุงคุณภาพของสินค้า แล้วก็การตลาดให้เหมาะสมนะ และอย่างสุดท้ายค่ะ การแบ่งส่วนตลาด เป็นการทำให้ตลาดมีขนาดเล็กลง เพื่อสะดวกในการซื้อขายสินค้าเนื่องจากผู้ผลิตเนี่ยสามารถเจาะจงลูกค้าได้นะคะ จากการโฆษณาหรือว่าจากการสร้างผลิตภัณฑ์ของเราขึ้นมาเนาะในขณะที่ลูกค้าเองก็สามารถเลือกซื้อได้เหมือนกันเราอย่าลืมตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นการประหยัดต้นทุนในการผลิตสินค้า แล้วก็บริการด้วยจากการที่เราเจาะจงส่วนตลาดนั้นๆนะคะ
ต่อไปนะคะ การกำหนดเป้าหมายของการตลาดเนาะ ก็คือจะมีตลาดเป้าหมายนะคะ คือเป็นความต้องการเลย ตลาดเป้าหมายนะคะ องค์ประกอบของตลาดเป้าหมายเนี่ยมี 1. ขนาดและการเติบโตของตลาดนะคะ 2. การแข่งขัน 3. ความสอดคล้องกับเป้าหมายของกิจการ ต่อไปเป็นการเลือกตลาดเป้าหมายนะว่าเลือกยังไงเนี่ยก็คือการตลาดแบบสินค้าที่ไม่มีความแตกต่างกันนะคะ อย่างเช่น พวกสบู่ยาสีฟันที่เป็นแบบ ผู้บริโภคใช้ทั่วไปนะคะ ค่ะต่อไปที่2เนาะการตลาดสินค้าที่มีความแตกต่างกัน ก็คือเป็นแบบเช่นแบบรองเท้านักกีฬารองเท้าตะกร้อรองเท้าฟุตบอลอะไรแบบนี้ค่ะ3นะคะ การตลาดสินค้าเฉพาะกลุ่มนะคะ เช่นแบบนักเทนนิสใช้ไม้ตีเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยการตลาดในระดับสากลนะคะ ก็คือจะเป็นเช่นแบบ เป็นแบบที่มันแบบโหเป็นแบบเครือใหญ่เลยแบบแมคโดนัลด์ KFC พิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ